กดลงมันก็ลงไปเห็นป่ะ
เสร็จแล้วมาโอ้
แอดมิน
น้ำตาไหลเลยพี่น้อง
ความรู้สึกยังไงคะ ความรู้สึกยังไงคะ
โอ้
อันนี้ก็แอดมินทั่วไทย
รู้สึกว่ามันลึกมาก
เอาแล้วอันนี้ก็ฝากร้ายเหมือนกันค่ะคนนี้ค่ะ อันนี้ร้ายไปทุกเรื่องร้ายไปทุกอย่างคนนี้ เออนั่งมันให้เหมือนบ้านเหมือนเมืองบ้าง
อันนี้แอดมินแอดมินเพจนะครับแอดมินเพจทั่วไทยนิวนะครับ กำลังจะผ่านการคัดกรองโควิดนะครับ
สู้ ผู้สร้างค่ะมาจากภาคเหนือค่ะ
นิดนึงไม่หนีไม่หนีค่ะโอเคเยี่ยมมาก
ไม่หนีให้กั้นหายใจไว้ รึบรึบแหมมันพันหูเลย สบาย เยี่ยม ร้องไห้
สุดยอดน้ำตาไหล
เหมือนพี่เขาแกล้งเขาแบบเค้นนี่
มีขยี้ด้วยมีขยี้นิด
โอ้โห สุดยอดนะฮะแหมการตรวจโควิดเนี่ยต้องบอกว่า โอ้ยน้ำตาจะไหล ต้องตรวจกันก่อนทุกคนนะฮะ
ๆอันนี้ต้องเอาไม้ขนไก่ปั่นด้วย
นี่นะคนนี้นะ
อันนี้ก็ไม่เคยพบเคยเห็นเหมือนกันนะแล้วก็ไม่เคยตรวจด้วยนี่น้ำตาซึมเลยเหมือนกันนะแย่เข้าไปเนี่ย
ยังเขายังไม่ตรวจสั่นทำไม
ผมว่ามันเสียวดีนะ
มันไม่ได้เสียวความรู้สึกมันเหมือนมัน
ค่ะ
นี่ฮะเป็นคณะติดตามทั้งหมดนะฮะทั้งหมดยี่สิบเจ็ดท่าน กำลังมีการตรวจคัดกรองโควิดกันอยู่
ดีกว่าไปใส่หลอดคิ้วใหญ่ๆ
มาก
เยี่ยม
อันนี้เราไอเราจามไปทางอื่นได้เนาะ แต่แน่นอนจริงๆนะฮะ
สุพิชามาค่ะ
โอ้ยท่านผู้ชมฮะ ก่อนจะเข้าไปในที่พักสงฆ์นี่นะฮะมีการตรวจคัดกรองกันนะฮะอย่างดีผมเนี่ยตรวจไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> แสบจมูกไปหมดเลยเนี่ย
เลยงานนี้
ผมว่าตายเพราะตรวจนี่แหละเขียว
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะก็ คิวแรกเนี่ยเป็นหลวงตาบุญชื่นนะฮะแล้วก็ คณะลูกศิษย์ที่ติดตามนะทั้งหมดยี่สิบเจ็ดคนเนี่ยรวมทั้งผมด้วยเนาะ ก็มาตรวจแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอครบทั้งยี่สิบเจ็ดคนเนี่ยก็จะ เข้าไปสู่ ภายในที่พักสงฆ์นะฮะต้องเดินเข้าไปอีกประมาณสองกิโลนะครับสองกิโลเมตร ในขณะนี้ก็ ขออนุญาตเขานะฮะบันทึกภาพนะฮะแล้วก็ นำเสนอเรื่องราวนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะฮะทุกท่าน จากจังหวัดนครพนมแล้วก็สาธารณสุขอำเภอโพนสวรรค์ รวมถึงเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลโพนสวรรค์นะฮะที่มาอำนวยความสะดวกนะฮะ แหมเดี๋ยว ตรวจเสร็จแล้วก็ต้องส่งผลตรวจของทุกท่านเนี่ยเข้าไปที่โรงพยาบาลโพนสวรรค์นะฮะ แสบจมูกอยู่เลยเนี่ย
ถึงขี้มูกไหลอยู่เลยเนี่ย
อือหือ แสบจมูกเลยผมเนี่ยยังไม่หายเลยเนี่ย อ้าว ก็เดี๋ยวดูกันนะฮะเนี่ยเหลือ เหลืออีกสี่ท่านนะฮะ ตอนนี้ อ้าว นี่ไปตรวจกันหรือยังเนี่ยมาพูดคุยกันอยู่เนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
อือหือ อืมคัดจมูกไปหมดเลยฮะ
อืมผมเหมือนกันแหละ
ยังไม่ได้ลาหลวงตาร้องไห้ทำไม
น่าแตกซาเลยแบบนี้
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะอยู่ภายในโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์ อ่ะเป็นการไลฟ์สดเฉพาะกิจนะเพราะว่านี่ครับกำลังตรวจ โควิด สิบเก้ากันอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมคงต้อง หยุดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวภารกิจก่อนเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะเป็นการไลฟ์สดครั้งสุดท้ายในการเดินจาริกธุดงค์ของตาบุญชื่นนะฮะเพราะท่านจะจาริกธุดงค์จากโรงเรียนนี้เข้าสู่ที่พักสงฆ์แล้วก็จะสิ้นสุดการเดินธุดงค์ของท่านในปีพศสองห้าหกสี่แล้วนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมฮะสวัสดีครับ